หรือว่าเขาน้อยว่าเป็นน้ำเปลี่ยนนมบ่ว่าหรือว่า
คนหล่อๆเว้ย
2-3 มื้อ
ห่างไว้โหดเว้ย
ปกติก็กินแต่นม
บ่ฟังของหมอเด้อ
797ก็ถือละ800,000
แม่นข่อยก็ทอนให้3,000
โอ้ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสู่คน เนาะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางลุงหนวด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าพี่น้องไว้เนาะ ฮะเนาะพี่น้องกะ มื้อนี้กะ ลุงหนวดก็ได้มาบ้านก่อนพี่น้องไว้เนาะ มา แบบกระทันหันพี่น้องไว้เนาะ มากะบ่ได้แจ้งให้ทั้ง พ่อแม่พี่น้อง FC ให้ฮู้ให้ทราบเนาะกะขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องที่เบิดกูทุกคนเนาะที่ว่า ลุงหนวดมา บ่ได้แจ้งล่วงหน้าพี่น้องเนาะมาด้วย เหตุผล ทั้งน้องอาตี้เพิ่น เป็นไข้พี่น้องเอ้ยไข้แล้วก็ เจ็บท้องเนาะไข้เจ็บท้องแบบท้องเสีย แบบ อย่างหนักเลยพี่น้องแบบรุ่นแบบ คิดว่า แพนเพิร์สชื่อ ถุงหนึงเนี่ยห่อใหญ่ๆนะพี่น้อง ใช่ แค่ภายในมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งนะสิเบิดนะ แบบว่า เจ็บท้องนะแบบ ถ่ายก็เดี๋ยวถ่ายก็เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเนาะลุงหนวดก็ได้จำเป็นต้องได้มา แบบอย่างเร่งด่วนเลยพี่น้องมาก่อนเลยนั่งรถ สายทางมาเนาะ อาการก็ เป็นแบบเดียวกับ วาสนาพี่น้องเนาะเดียวกับหลานเนี่ย นั่นกับวาสนาก็เป็นคือกันเดียวกับอาร์ตี้ตอนนี้แหละพี่น้อง เป็นอาการเดียวกันเลย อาการที่แบบว่าเจ็บท้อง พี่น้องเอ้ย ฮาก แล้วก็ ว่าเจ็บท้องแบบปู้ปู้เลยพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวถ่ายก็เดี๋ยวถ่ายนะ สบายดีเด้อแม่เพิ่นเนาะ
โอ้ยสบายดี
เฮ้ยโอ้
ปีบ่สบาย
พี่น้อง สบายดีสบายดีเด้อสบายดีเด้อ เป็นเมื่อยพี่น้องเอ้ยเป็นเมื่อยแบบ
ทั้งถ่ายทั้งฮากถ่ายเป็นน้ำถ่ายบ่หยุดมื้อตำบิดนั่นฮาก อ้วกอ้วกอ้วกแล้วก็บัดนี้นั่นอ้วกแล้วถ่ายบัดนี้ถ่ายเป็นน้ำเป็น ไปสุขศาลากะ เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นซักยาเข็มเดียวแล้วก็แล้ว
ก็เพิ่นบ่รับแบบว่านั่นเนาะ เพิ่นบ่รับเป็นเคสที่ว่าดูแลน่ะเนาะ แปลว่าเพิ่นแค่ รับฉุกเฉินจักหน่อยซื่อแต่ว่าที่เป็นเคสนี้แหละเพิ่นบ่รับเพิ่นให้
เพิ่นให้ฟังเบิ่งเมื่อคืนนี้แล้วก็เพิ่นว่าคันบ่ดีขึ้นก็ส่งโรงหมอใหญ่ นี่ว่าสิไปโรงหมอหรือว่าไปคลินิกเบิ่งก่อน
ครับ ว่าสิพาเพิ่นไป คลินิก ทั้งคลินิกดังนะพี่น้องนะ ทั้งว่าบุญบ้านป่าเพิ่นไปนั่นน่าจะเป็นคลินิก หมอ ท่านหมอบุญโฮงนี่แหละเนาะ
โฮงนะอยู่ลาวจีนลาวจีนบ่ได้
คือว่าท่านหมอบุญโฮงหรือว่าเพิ่นไปพุ่นน่ะ ทางว่าบุญบ้านป่าเพิ่นไปที่ว่าพระทางน้องวาสนาไปเนาะเป็นอาการเดียวกับน้องอาตี้แหละพี่น้องเว้ย
กินยาบ่ได้เพิ่นกินยายากอีกอันนี้ฮะแบบมีแต่ซักอย่างเดียวนะคันว่านั่น
ชักไปแล้วรอบหนึ่งยังบ่หายพี่น้องเว้ย
อุดๆๆอยู่ของขี้
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยแต่ว่าตั้งแต่คืนนี่ก็ถ่ายบ่รู้จักเทื่อแล้ว
สองมื้อเลยได้ถ่าย
สามมื้อนี้เนาะ
สามมื้อ
แบบรุ่นแบบตาที่ปอกเลยนะพี่น้องเว้ย จากคนขี้ดื้อขี้ดื้อนี่กลายมาเป็นแบบ จะบ่มีแฮงน่ะ
นะมีแต่แอบมีแต่แอว
ฮะนี่แหละกะเดี๋ยวไปพบไปพ้อกันอีกที่อยู่ทางโรงหมอปะ
ไป
พี่น้อง เอากระเจรถดิ ใส่นอกบ้าน
เอาออกมาบ่หรือว่าเอาไว้แล้ว
ฮะเนาะบาดนี้ก็จะได้ไป คลินิกเบิ่งก่อนพี่น้องคลินิกก็ ถ้าว่าไปห้องหมอนี่ก็ต้อง
ใช้เวลา
ใช้เวลาถ่าสำมะโนครัวอีกพี่น้องเว้ยไปเดินเรื่องสำมะโนครัวเอ้า นี่อยู่ โอ้ หาใส่บ่เอา ถ่ายอยู่เฮือนแล้วจอนี่เด้อ จอนี่โอ้
อยู่เฮือนอยู่เฮือนบ่ไปก็ยัง
นี่ๆมาใส่บ่ด้วยนะ
เฮ็ดเพื่อนของเพิ่นก็บ่ได้อีกได้ ให้โตใหญ่ไปหาหมอคือกัน
ไป เด้อ
หาหมอ
ไป
หาหมอบอกไป
จับถ่าเด้อ
หาหมอ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่น้อง หนวดเป็นไข่ปาก ออกห่อนใน ปาก
จังสิให้เพิ่นใส่น้ำเกลือ พอก็ ใส่น้ำเกลือซักยา
ออกห่อนในพี่น้องเปื่อยเบิด หายใจ
ผู้ใหญ่เป็นเบิดผู้มื้อนี้
มา ฮะแล้วในรายการเดียวไปพบพ่อกันอยู่คลินิกอีกที่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะกะ มาฮอดเป็นอาทิตย์เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ คลินิก ฮะแต่ทางแม่มันจับฉะ จับเลย มาที่ คิว ดูคิวก่อน ก็คิวยาวจักเนาะ ฮะ ใหญ่ มันอยู่อยู่ว่าเนาะจะไม่อยู่
ไม่ดี
ฮะ
เรียนรู้ ใส่ต่อทางใด
ฮะ แล้วขอไปพูดแล้วโอเค เราพี่น้องกับว่าฮอดแล้วพี่น้อง ก็สิเป็นได้เลย มาลุ้นกัน มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะอาการของน้องอาตี้เนี่ย หมอมันสิอยู่บ่
มีบัตรคิว
ขอไปเบิ่งด้วย คิวบ่ ฮะ อ่า
ถ่ายบ่หยุดจักเทื่อ
นั่งตันมันได้ ชื่อน้องหยัง
โรงเรียนไทย
จักปีแล้ว
2 ปี
บ้านไหน
บ้านโคก
โดยขอเดียวเลย นั่งไหนก็ได้
เลย พี่น้องตาจะปอก
นี่
เสียงท่องมันนั่น แปลกกับพื้นที่
ที่แรกอะฮากแล้วก็ ฮากแล้วทายบัดนี้
โดย
ถ่ายเป็นน้ำบ่หยุดจักเทื่อ2 มื้อนี่เลย สบายดีลุงหมอ
เออ
คนบอกแล้วรอตาจนโกเด้
แม่น
เลย
มือแล้วอาจารย์
มือเร็วมานี่ขี่จักเทื่อ
หนักบ่ได้
มานับบ่ได้แต่เสาร์มันนี่เด้
ไปเช้ามานี่หันสามเทื่อ
สามเทื่อเลยกินนมยังอยู่บ้าน
นม
ปกตินมวัวแดงบัดนี้เขาน้อยเปลี่ยนเป็น โปรโมท หรือว่า
มันเป็นกล่องหรอเป็นกล่องมันเป็นฝุ่นเนาะ
เป็นว่ามันเป็นฝุ่น ทางเมื่อวานนี่ลงทุกสลาเพิ่นซักยาให้เข็มหนึ่งได้จ้ะ เพิ่นกินยาบ่ได้กินยาหยังเพิ่นก็ หาออกมาเบิดโลด
มันก็ยังเหลืออยู่ก็ดีกว่าบ่ได้กินจัง เอาซักอะไรก็อินทสันเจ็บดีหน่อย
บ่เพิ่นบ่ได้ย้านซักนี่
เพราะว่าซักมันก็คุ้มแต่4 7 8 ชั่วโมงก็เบิดเลยดิซักสามเทื่อหวยซักหามื้อนึงมันก็ชีเนาะ10 ปลายเข็มก็บ่หามื้อ15 เข็มบ่ไหวดอกหน่อยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวแต่คันเฮากินนี่บางเทื่อที่แรกมันก็สิออกแน่เทื่อบ่ออกแน่สิแหละเกินไปสิมันก็ยังเหลืออยู่
หักขน้อยอีต้นเพิ่นติเพิ่นหาก
บ่เป็นหยังหากก็ยังได้เป็นชุไรไปนั่นแหละเฮากินไปแล้วมันก็หักเศร้าหักแล้วไป3 4 เทื่อก็เศร้าหักบัดนี้
แต่ตอนนี้น่ะเพิ่นถ่าย
แม่นแม่น
ถ่ายแบบเพิ่นเพิดทอบักใหญ่ชื่อใหม่ๆสิเบิดแหละ
ช่วยได้ไหมล่ะ
ด้วย
เบิ่ง
ไหนเป็นน้ำหรือว่าขน้อยว่าเป็นน้ำเปลี่ยนนมบ่ว่าหรือว่า
ท้องหลังอู้ อู้
เบิ่งเบิ่งให้ ขอดู
อ่ะนอนลงเบิ่งนอนลงเบิ่งนอนหงายเบิ่งนอนหงายเอาแม่นอนนำแม่นอนนำ
น้ำไม้ให้
เอาแม่ก็นอนแม่ก็นอนนำแม่นอนเอาแม่ขึ้นทางนั้นก็ได้ เบิ่งหมอกดให้เบิ่งนอนนอน
น้ำไม้น้ำไม้
โอ้คนเก่งเด้อคนเก่งเด้อยังมาพี่ยังมาของหมอพี่ของหมอพี่ไก่พี่นะ โอ้ยเว้ย ตาจนจะลุกลงในหนึ่งเลยเนาะ
เออ2-3 มื้อ
หากไว้โหดเว้ย
ปกติก็กินแต่นมอยู่แล้ว เอาอาหารเพิ่นบ่ค่อยกิน ได้เดี๋ยวบ้านให้
บ่หาของหมอเด้อ หมอสิเฮ็ดให้เด้อ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เพิ่นอยากเซาแป๊บนึง โอ้ยน้อยมียังน้อยอีกคนนึง
ขึ้นไหมขึ้นไหม เดินข้างนึงข้างนึงข้างนึง ลำไส้มันเด้อบ่อยากดีอยู่ มันขี่อยู่ในน้ำยังไม่ในลำไส้อยู่ น้ำเต็มลำไส้อยู่นี่
กินยาก็ได้แต่เอาใส่นมให้เพิ่น
เอาใส่โลดให้มันกินห่างออกก็ยังมันยังเดืออยู่หรอก
โดย
บัดได้บัดบ่ได้ฮะเนี่ยเล็กน้อยโอเคอ่ะ ได้โอเคโอเค่ดีอ่ะลูกพอลูกพอลูกได้ลูกได้
นี ได้แล้วแล้วแหละ โอ้ยา
ไปถ่ายจังไรจะลงไปเจาะเลือดให้ตึงมันนั่น ซื้อน้องยัง
เท่าเรียนไซ
เรียนไส้โอ้ยซื้อมวนเลยเนาะ
เอ้ย
จักเดือนเนี่ย ปีจักเดือน
2 ปี 2 ปีเต็มเลยเด้
2 ปี2 ปีเนาะบ้านไหน
โคกใหญ่
โคกใหญ่เนาะไปถ่ายได้ไป
โดย
นั่งบ่ นั่งบ่
เอาทางตักแม่
อ่ะ
มาสมอสิบมือค่ะ ใช้มืองามๆแม่จับอยู่พี่เด้อ โอ้ยจกแท้เลย คือจกแท้
น้อย
คือจกแท้
แม่เคยสิยานความเจ็บ
โอ้ย
ความเคยดื้อ ไม่ได้ให้เด้อป้าลุงเอ้ยเจ้าเลือดกะ คนเก่งนะนี่ป้าลุง แม่บอกป้าลุงแม่บอก FC ได้ไหม หลามายังมานี่ มาใคร เก่าได้ด้วยหายเลยเนาะ เก่าหายแล้วนี่บ่หาย
จบเลย
จบ ได้อันกินยา เคาะออกมาไหม
ให้กินเลย แม่นที่หากอยู่ไปแล้วเพิ่นก็เริ่มเองดอก เวลาหาก
ทาง
มันก็บ่ได้ออกมาเมื่อนะ
เจาะเลือดเพื่อตรวจ
คันเฮาซักก็โดนลามเพื่อสิดีเด้ใช้เวลาแน่เด้หมดทอง ได้ก็4-5 มื้อบัดนี้ซักมื้อหนึ่ง3-4เข็มก้น สิบ่มีบ่อนก่อนเข็มนะลูก บ่ได้สิเจ็บโพด
เก่งพูด
จบจบจบ
เจาะเลือดพี่น้อง
เก่ง เจาะเลือดไปให้จักแอะปลาลุงเอ้ยเก่งขนาด หว่าเก่งที่สุด ใช่ เหนื่อย
มันเมื่อยพี่น้องเข่ามันก็บ่กิน
เบิดแล้วไม่เสร็จ
ตุ๊ดได้บ่ล่ะ
เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งมา เช็ดออก ไป บ่ได้เห็นหงแม่ก็ได้
สิซักให้เพิ่นนำแล้วก็ให้ยามากินอยู่บ้านนำเด้อ
เพิ่นบ่ได้ใส่น้ำเกลือบ่ใส่น้ำเกลือ
บ่
บ่ใส่
กินเอาก็ได้เพิ่นยังบ่ทันได้ขาดน้ำเลยยังกินได้อยู่ 797,000
797
จ่ายแล้วแหละมาสิจับ คุณพ่อจ่ายเงินค่ะ จ่ายเงินอีกแล้ว เต้นใส่วันเกิดกระดอกเลย 700,000 เท่าไหร่ก่อน
790,000
อีพ่อก็ได้ยินก็ฟ้าวลงมาโลดอีพ่อก็ได้ เป็นห่วงลูก เป็นห่วงบักหลาพ่อก็ไข่พ่อ
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด 700,000นั่นน่ากินเนาะ
700,000 ปลายค่ะ
700,000 ฮะ
700,000 ปลาย
790,000ว่ะ ไปจ่ายเป็นพี่เนาะ
เท่าไรก็สาว 790,000 เลยเนาะ
97,000
97,000
797,000ก็ถือละ800,000
แม่นข่อยก็ทอนให้3,000
โอ้
โอ้โห
อุ้มผาดบา คนเก่งแม่นบ่บ่ให้แม่นบ่ซักยานี่
บ่ให้
โอ้ยคือสิจบแท้เนาะ
โอ้ย
บ่คือสิจบแท้แม่ก็ดีๆเด้อ
เป็น จนจ่อยจนนั่นเบิด
คันขี้แล้วแนวนี้แหละ
แม่น
กินนมหยังอยู่บ้าน
มันว่าเป็น เฮาทำวิธีกินหัวแดง
สิให้ซื้อนมปัวลำไส้มากินก่อนเด้อ เดี๋ยวแข็งนม
บัดนี้แหละเฮาเปลี่ยนเป็นโปรโมทมันเป็นเปลี่ยนนม
แทงก้นแทงก้นแทงก้นโอ้ โอ้โอ้โอ้
มีนมปัวลำไส้ต่างหาก
ถ้าเปลี่ยนนมนี่ก็บ่ได้เกี่ยวบ่ด้วยบ่เกี่ยว
มีส่วน
มีส่วนบ่
อืม
เฮ้ยเก่งแท้ซักยาก็บ่ให้
เฮ้ย อืม
เจาะเลือดก็บ่ให้ คนเก่งแท้จังมาอีเด้ออยากมาหาหมอดอกอันนี้ฮะ
อืม อืม
มาหาลุงหมออีหลีนี่ฮะ เก่งขนาดเบิ่งเกิบลูกเด้ออย่าถิ่มเด้อ
ถ้าผลตรวจเลือดออกมาเพิ่นจะได้เมื่อเนาะ อันนี้ก็ กำลังรอถามหมอเป็นจัด ยาเนาะพี่น้องฉีดยาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หมอก็ลำไส้พี่น้องเอ้ย น่าจะเป็น
ลำไส้อาหารเป็นพิษ
แม่นเพราะว่าเพิ่นถ่ายดูเออถ่าย หึงเลยพี่น้องเอ้ย
เก่งคนเก่งเจาะเลือดก็บ่ให้ซักยาก็บ่ให้
โอ้ เป็นไงฮะเป็นไงหึ หึหึหึ ว่าแต่อื้อบ่
แต่เด็กน้อยหายง่วงง่วง
ต่อยาบ่
แต่ไก่หายง่วงง่วงแล้วแต่เก่า มานี่เพิ่นบ่ได้ใส่หยังเลยเนาะบ่ได้ใส่สมโนบ่ได้ใส่ใบสั่ง เอาเกิดมาชุบเด้อ
คลินิก
เกิดมาชุบเออกระยามอะไรกันชุบเด้อ เบิ่งแม่เอาอันผ่าใส่เจเอามาเบิ่งเบิ่ง
กูยอมไปลงแล้วบัดนี้
อย่า อย่าเด้
เดี๋ยวญาติเด้อบัดนี้
เบิ่งเบิ่งแม่เอาผ่าเจเอามา
ใหม่ ที่บางหน้าบางล่าสุดนี่นะเรามากวดคืนนี้
ครั้งแรกที่เพิ่นได้มาหา มาหมอใหญ่ อันนี้พี่น้องเอ้ยที่เก่าเพิ่นบ่ได้เคยนี่จักเทื่อ
ว่าไง ไข้ก็ธรรมดาหา แต่เกิดนี่เป็นสองเทื่อ ไข้ธรรมดาเลยนะแต่ว่าไข้แห้งนี่แต่เกิดนะคะก็เป็นเทื่อนี้แหละไข้แห้งเป็นแบบไข้ท้องไข้หยังจังซี่
ถือว่าหนักขนาดนั้นงวดนี่
ปกติเพิ่นบ่ค่อยได้อันนั้น
ปกติเพิ่นบ่ค่อยอยู่โอ้ยซำนี่เพิ่นเอาเพิ่นบ่อยู่ดอกซำนี่พี่น้องเพิ่นบ่นั่นนี่ถือว่าเบิดฤทธิ์เบิดเดชแฮงอีหลีเมื่อย เพิ่นเอโกอยู่แล้วคือลำไส้บ่ดีเนาะ เกิดจาก ถ่าย
ยังสิถ่ายอยู่หลายมื้ออยู่
ฮะ
ยังสิถ่ายหลายมื้ออยู่ว่าน้ำยังหลายในลำไส้
อันที่หมอบอกนะ
เพิ่นจัดยาปัวลำไส้ให้แล้วก็เอานม ลำไส้ให้กิน ปลาลุงไว้บอกปลาลุงไว้ ปลาลุงปลาลุง หลามาใส่ หลามาหาหมอ เจ้า
เอาใส่นุ่มมากินก็ได้
โดย
ยาผสมใส่นุ่มก็ได้ถ้ามันกินได้
อ๋อ 3-4 มื้อหมอเพิ่นว่า
3-4 มื้อ โชคดีจะได้ปกติคนหลายๆเลย
แม่นอยู่ มาปกติคน ไข้หลายหลายเต็มเลยพี่น้องแม่น
มาพาแม่ใหญ่มาคนเต็ม
มามื้อนี้ที่ว่า บ่ได้รอคิว นาน
รอคิว โชคดีของบักหลาค่ะบ่ได้รอคิวรอคิว
เห็นป่ะ
อย่างนี้แม่แนมกล่อง
หึ หึหึนะ
แนมกล่องปลาลุงดู
หึ
พ่อ
เห็นเห็น
อีพ่อเป็นห่วงบักหลานพ่อตุ้ยลงมาลืมเอากุญแจห้องพักให้เขาบอก
<laughs> ลืมขึ้นกุญแจห้องพี่น้อง
ค่อยเพิ่นเบิ่งกระเป๋าว่ามีเอาเปลือกส้มออกเพิ่นเห็นกุญแจห้องเอ้า เฒ่านี้ลืมกุญแจได้นี่ว่ะ
เผาแห้งจะลืมขึ้นกุญแจห้อง
ข้าวลูกปลาลุงเอ้ย ข้าวน้ำลูกเพิ่นลืมเอากุญแจห้องพักคืนเขา
พี่น้อง ไข่ ห่อนใน
เจ้าเอามาใส่น้ำเกลืออยู่บ้าน
ปากเจ็บเบิดพี่น้องเลยนี่ เปื่อย ใช่เป็นไข่กันนะนี่ก็ได้ ไข่ห่อนในนี่
แรง หนึ่งบ่วงเช้าเที่ยงแลงหนึ่งบ่วงเช้าแลง ตัวนี้หนึ่งบ่วงเช้าเที่ยงแลงตัวนี้เข่งซองเข่งซองตอนเช้าเข่งซองตอนแลงผสมใส่นมก็ได้เด้อ
อันยาเนี่ยกับผสมนมก็ได้
ยาตัวนี้อยากให้กินแต่เพิ่นเลยแต่ยาหั่นนะ มีแทบบ่อยากให้ผสมนมเนาะมีแต่อันเดียวนี่ได้อยู่เด้อ คันเฮาอันกินยากเฮาก็ใส่สแลงนี่ดูดป้อน เนาะ ก็อันเอาแต่ละอย่างอะเฮามาผสมใส่จอกแล้วแล้วก็เอาสแลงดูดป้อน เด้อมันก็สิง่ายกว่าคันเฮาใส่บ่วงแบบคนมันแขะยาแน่ติงไปติงมาบัดเหียทิ่มซะแบบสิคันเฮาใส่สแลงมันก็สิได้มาตรฐานกว่า
โดย
แม่นแม่น
ตัวนี้หันเมื่อแล้วให้เอื้อยแหวหันมินิมาร์ทอุ้มเงินซื้อนมปัวลำไส้นำเพิ่น เนาะ
อันอุ้มเงินเด้อ
อายุอยู่ฝากแม่นบ่
โดยแม่น
เนาะ
และเฮ็ดได้นมนี่เขาต้องเปลี่ยนบ่หรือว่าใด
แม่นให้กินนมปัวลำไส้นี่ก่อนหลังจากเราเซาถอกท้องแล้วแล้วเรากลับมากินโฟร์โมสคืนก็ได้
อ๋อ
เด้อกลับมากินนมโตเคยกินปกติหั้นนะได้
เพราะว่าย่านมันเกี่ยวกับเปลี่ยนนมแล้วปานนั้นเพราะว่าปกติเฮากินงัวแดงเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
บัดนี้มาเปลี่ยนเป็นโฟมดบัดนี้
มันก็มีส่วนเด้อเฮ็ดให้ถอกท้องเขาเปลี่ยนนมมือเถื่อก็เป็นแต่ว่าช่วงนี้ให้กินนมปัวลำไส้ไปก่อนเนาะ
โดย
แล้วขอบใจมันสิบ่หยุดบัดเดียวเด้อสิค่อยลดเทื่อละหน่อยจากถ่ายหาเทื่อก็เป็น4
ได้
3ลงเทื่อละหน่อยแบบสินะ
อ๋อ
คันหยุดบัดเดียวมันสิให้อันเด็กน้อยท้องเบ่งเด้สิอยู่ยากโดยแล้วขอบใจเจ้า
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
แล้ว
ไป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 
อันนี้
ไปอ้าว
ได้เด้อสาธุยาก่อนลูกบ๊ายบายซี
อ่า
คุณย่าจ้าบ๊ายบาย
ยูก่อน
อ่า
โอ้ยคนจบ คนจบได้มา
เอออืม
ใช่
อืม อ่ะนอนไป อืม
หมวกเด้
อืม จักโมงเลยนอน
คอยบ่เบิ่งในโทรศัพท์ข่อย
อ่ะเอาเกิบใส่เพิ่นก่อน
คนเก่ง คนเก่ง
ດຽວ ເຈລຸເຈເນາະ.
คนเก่ง
ເອົາເນາະ ກະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະໄດ້ພາອາຕີ້ມາຫາໝໍເນາະພີ່ນ້ອງ ກວດເປັນນາທີຮຽບຮ້ອຍ ກະຊິພາກັນກັບເລີຍເພິ່ນເນາະ. ກະຄ່າໃຊ້ຈ່າຍກະ 800,000 ກີບ ທອນມາ 3,000 ນະເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນນະ 790,000 ກີບພີ່ນ້ອງ 797,000 ເງິນ 800,000 ທອນມາ 3,000 ກີບເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຖ້າວ່າເຮົາຊິເຂົ້າໄປໂຮງໝໍເມືອງ ໝ່ອງທີ່ເພິ່ນໄປນະ ກະເສຍບໍ່ແພງປານໃດພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ສຳມະໂນ ແຕ່ທີ່ນີ້ສຳມະໂນນະຍັງຢູ່ລະຫວ່າງເດີນເລື່ອງ ຊິເຂົ້າໄປເອົາຢູ່ ນັດເພິ່ນທີ່ນີ້ມັນບໍ່ທັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕ້ອງ ທີ່ເພິ່ນບໍ່ໄຫວແຮງເນາະ ລຸງໜວດກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງມາ ເຖິງຊິແພງກະທຳໃຈເນາະ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີທາງເລືອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະສະນັ້ນກະມີແຕ່ຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດເປັນກຳລັງໃຈກັບທາງໜວດເດີ ເພາະວ່າທາງໜວດກະຊິໄດ້ມີກຳລັງໃຈຖ່າຍຄລິບລົງຄລິບເປັນໃໝ່ໃຫ້ທາງພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງກັນຊົມກັນໄປເລື້ອຍເນາະ. ກະໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ຢູ່ດີມີແຮງ ຮ່ຳລວຍເງິນທອງ ເຮງປັງໆ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ. ເອີ ອັນ ບອກລາພີ່ໄດ້ບັດເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຄ່ະ. ບາຍບາຍ ປ້າລຸງກ່ອນ ບາຍບາຍ.
ເມື່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄປ
ເນາະ ຖືວ່າອາດຊິໄດ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.